พี่ตู่ได้มาจากที่ไหนคะตัวนี้หรือว่าเป็น
เป็นลูกในฝูงหมดเลยครับตั้งเหล่าเก่าหมดเลยครับ
อ๋อคือ เราเก่าหมดเลยใช่ไหมคะพี่อ๋อตัวสวยมากเลยอ่ะ
ลูกในฝูงใช่ครับ ครับ
อันนี้กี่ปีแล้วคะพี่ตู่
ตัวนี้มันประมาณ 6-7 ปีได้แล้วครับควายตัวเนี้ย
6-7 ปีแล้วเขาให้ลูกดีไหมคะพี่ตัวนี้
ครับผม ก็ลูกดีครับลูกใหญ่ดีครับขาใหญ่ดี
โอ้แต่ตัวใหญ่มากเลยอะค่ะตู่คะอันนี้คือเป็นควายเหล่าเก่าของซึ่งเป็นของเหล่าผู้ใหญ่ฤทธิ์เลยใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้ก็คือพี่เหมือนกับว่าพี่สืบสาน มรดกทางคุณพ่อเลยใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับอันนี้ต่อยอดมาจากพ่อ
ซึ่งผู้ใหญ่ฤทธิ์ก็จะเป็นพ่อของพี่ตู่นะคะแล้วก็พี่ตู่ก็จะเป็นทายาทสืบมาโดย ตลอดเลยใช่ไหมคะพี่ในการเลี้ยงควายอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือเป็นควายเหล่าของผู้ใหญ่ฤทธิ์หมดเลยเหรอคะพี่
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ หมดทั้งฝูงนี่ฮะแต่ก่อนมันเป็นควายงาน
เท่ากับว่าที่นี่ก็คือเป็นควายฝูงของเราเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่โอ้ดูลักษณะเขานะคะคุณแม่ก็ไม่ค่อยเข้าใกล้
ใช่ครับ
<laughs> รบกวนพี่ตู่สังเกตหน่อยค่ะว่าเราดูลักษณะเด่นของเขายังไงบ้างคะเป็นควายเหล่าของพี่อะค่ะพี่จะมีลักษณะเด่นยังไงบ้างคะ
<laughs> คือของผมมันจะขาใหญ่ครับลำตัวมันจะหนา
อืม
กว้างลึก
อ๋ออย่างนี้เลยใช่ไหมคืออันนี้คือตัวใหญ่
ใช่ใช่ฮะมันจะกว้างแค่หลังมันจะกว้างครับ
อ๋อหลังกว้าง
แล้วจะควายมันจะกล้ามดีฮะ
ลำตัว
ควายจะกล้ามไหล่หน้าดีอะไรเงี้ยครับ
อ
หน้ากระบาลใหญ่อะไรเงี้ยครับข้อขาตัวเมียแต่ละตัวต้องใหญ่ครับ
ืม อ๋อ
ควายมันจะคอเป็นพวกหน้าตัวผู้
อืม
ควายหน้าตัวผู้ มันไม่ใช่เป็นควายคอบาง
คอบางกับคอหน้าปลาหมอนี่มันแตกต่างกันยังไงอะคะพี่
ตรงนี้มันจะใหญ่ครับช่วงเนี้ย
อ๋อนั่นคือคอ
ใช่ครับ
ปลาหมอ
ใช่ครับคอปลาหมออย่างเงี้ยอย่างตัวนู้นมันจะคอบางตัวนั้นมันจะคนละเหล่า
อ๋อก็คือคอบางนี่คือคอออกจะแหลมๆหน่อย
ใช่ครับจะบาง
อ๋อ อ๋อคุณแม่เพิ่งทราบ
อย่างนี้คอมันใหญ่ไหมคอใหญ่เหมือนตัวผู้อะไรเงี้ยครับ
อ๋อ จะสังเกตได้นะคะควายของเราผู้ใหญ่นะคะก็คือจะมีเขานะคะเขาแล้วก็หน้าผากกว้างแล้วก็ลำตัวจะอ่างๆหน่อยเนาะพี่ตู่เนาะอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ครับหนาหนาลำตัวหนาลึกกล้ามดี
นะ ลำตัวหนาต้นคอ
ครับ
ด้วยอะไรด้วยสามอย่างต้นขาโดยเฉพาะลักษณะของต้นขาของเขานะคะคือจะแบบหนาหนาใหญ่
ใหญ่ใหญ่ครับ
นี่นะคะแต่มันมีกล้ามเนื้อเหมือนมีกล้ามเนื้อมากเลยอะ
ใช่ครับ เนี่ยไหล่หน้าไอ้ตรงช่วงหัวไหล่นะฮะมันจะใหญ่
อืม
ลำตัวดีฮะลำตัวหนาดี
ใช่แล้วเขาจ่ายลูกดีไหมคะพี่ตู่
ก็ดีนะครับ ก็ลูกก็มีผลงาน
อย่างเงี้ยจ่ายทุกปีหรือว่า
ทุกปีครับปีละตัวปีละตัวหมดฮะ
ทุกปี ปีละตัวเขาอยู่กับเรามา4 ปี
ตัวนู้นนะประมาณ 7-8 ปีแล้วฮะ
7-8 ปีแล้วตัวเนี้ยค่ะพี่ตู่
โอ้ตัวนี้แก่กว่าครับ
อ๋อเหรอคะแต่หน้าตาเขาจะออกไปทางเพศผู้เลยนะคะเนี่ย
ครับแก่กว่า ใช่ครับมันจะเป็นควายทรงหน้าตัวผู้
เป็นลักษณะเด่นของเหล่าเราเลยเนาะพี่ตู่เนาะ
ใช่ครับ